ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีวันนี้ก็ โอกาสดีครับ มาเที่ยว นี่ครับ น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ ส่วนมากจะไปแต่ห้วยจันทร์สำโรงเกียรติไม่ค่อยจะได้มา เมื่อกี้ก็มาแต่ น้ำตกห้วยหลวง เอ๊ะวังใหญ่ครับพูดผิด มาแต่วังใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปกันยังไงนะ ก็ไม่เคยมานะครับ น่าจะลงไปนี่แหละ
เลยน้ำตกอยู่ไส
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน เสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำกัน เดี๋ยวมาซื้อของก่อนนะครับ ร้านสวัสดิการก็ไม่เปิดนะ ถามก็ได้ ก็ซื้อของ น่าจะ ลงไปฝั่งนู้นครับ ไว้เจอกันตอนลงไปนะครับ นี่เราก็ กินข้าวกินอะไรกันเสร็จแล้วนะครับ กำลัง จะเดินทางไปที่น้ำตก กันนะครับโน้นเสียงน้ำอยู่ฝั่งโน้น ทางลงน้ำตกลาดชัน ศาลปู่ตาตะเคียนทองสาธุ ดินแข็ง ด้านล่างนะครับ โอ้ผึ้งหลวงยังอยู่อยู่เว้ย นี่ครับ ผึ้งหลวง น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ ก็เป็นด้านล่าง โอ้ มีตะแกรง มีตะข่ายด้วย เผื่อพัดตก ปีกปีก
นี่แล้วนั่นยืนอยู่หมองนั้นแล้วก็เก็บถ่ายรูปภาพเสือเล่นน้ำเสือตัวเล็กน้อยนะ
ไปนู่นขึ้นไปข้างช่างโน่นโอ้
ถึงก็ที่ได้ โอ้ ช่างไหน
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำตกสำโรงเกียรติ ก็จะประมาณนี้ครับ
อยากเล่นแล้วอ่ะ
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ